โอ้โห อย่างคุ้มเลยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้ Free Fire มีอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเนาะก็อีกแล้วนะครับ ก็สายที่แบบว่าเติมอีกแล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมลูกแก้วแห่งดวงชะตานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับ บอกเลยว่า นี่ครับนะฮะก็ไล่มนต์สะกดลดสูงสุด 90% นะครับ มีของรางวัลตามนี้นะครับ มีกระเป๋า2ใบเนาะแปะมังกรแล้วก็เป็นบัตรเลเวล6แล้วก็ตั๋วสุ่มเนาะวันที่10ถึงวันที่16นะครับก็6วันนะครับ เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะสุ่มข้างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอโหลดนิดนึงนี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับให้ได้ 58% นะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้ 58% แล้วเหรอก็คือหมุนได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็หมุนฟรีเนาะแล้วก็เปลี่ยนหน้าได้ฟรี1รอบเนาะก็ถ้าอยากได้อันนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนหน้าหรือเปล่า เดี๋ยว อันนี้คือเปลี่ยนอะไร อ่ะลองเปลี่ยนดูครับ กดไปอ๋อเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะ โอ้โห 1% ไม่เอานะ 51% เกิน เราเปลี่ยนทั้งหมดได้13ครั้งนะฮะครั้งละ19เพชรครั้งแรกฟรีนะอ่ะผมลองเปลี่ยน19เพชรอีกรอบหนึ่งดูนะครับ ขอแบบ 90% ได้ไหม เลข5ทุกคน9 1 2 3 4 45โอ้โหโคตรโคตรของโคตรแพงนะครับอ่ะลองเปลี่ยนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ19เพชร ขอเลข5 54เมื่อกี้ได้5อันแรกได้เท่าไหร่อันแรกได้50กว่าอันนี้ได้52
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
คุ้มแม่เริ่มไม่คุ้มแล้วเนี่ยทุกคนนะครับอ่ะผมลองเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับ จะดวงแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ <coughs> ไอวอลนะครับไม่ใช่ไอวอลเขาเรียกว่า airdrop ตรงนี้นะครับ10 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับ ID แบบว่าที่เราไม่ได้เล่นนานอะไรอย่างเงี้ย คุ้มมากนะครับคุ้มมากเลยนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับยังไงก็ ดูกันดีๆแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมันคุ้มไหมนะครับสำหรับที่ผม